คืนนี้ก่อนออกเดินทางไป งาน SlowDrive ที่เราจะจัดวันเสาร์นะครับพรุ่งนี้จะ ออกไปเตรียมงานก่อน แล้วก็คืนนี้นะครับเรายังมีต้องส่ง คันนี้นะฮะ ลูกค้าจะมารับตอนตี 4นะครับตอนที่มาส่งก็ตี 4เพราะลูกค้าอยู่โคราชนะครับแล้วก็ให้ลูกน้องที่มีคิวลงมาที่กรุงเทพขับลงมาส่ง คันนี้เป็นสาย Enduro นะครับก็จะจอดมอไซค์ในรถเลย มอไซค์วิบากนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากท้ายรถเลยนะครับคันนี้ ก็เตียงเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเดิมแต่ด้วยโจทย์ที่ว่าลูกค้าอยากจะจอดมอไซค์ตรงนี้เลยเราก็ทำให้ช่องนี้ใหญ่ขึ้นปกตินะครับ Commuter ที่ผมทำผมจะทำ60 50 60นะครับตอนนี้เราเปลี่ยนให้ช่องกลางใหญ่ขึ้นก็เป็น60 60 50ตัวนี้จะเล็กหน่อย นะครับ ตรงนี้ก็จอดมอไซค์ได้เลย ด้านหลังก็เป็นครัวครับ แล้วก็มีไฟส่องลงมาที่ห้องครัวตรงนี้ปึ๊บ ลิ้นชักใส่ช้อนส้อมเหมือนเดิมครับแล้วก็ตรงนี้ใส่พวกเครื่องปรุงกาแฟต่างๆ ดีไซน์ก็เป็นโทนเขียวอีกแล้วนะครับจนช่างชัยทักแล้วว่าเฮ้ยมึงทำนี่มึงเลือกสีเองเพราะสีเหลือหรือเปล่าบอกไม่ใช่ลูกค้าต้องการจริงๆนะครับแต่ว่าเป็นเขียวที่เราผสมขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ ก็ต้องการแบบเรียบๆนะครับคือไม่ต้องมี อะไรเยอะไม่ต้องมีตู้ไม่ต้องกั้นหลังที่ว่าไม่ต้องกั้นหลังเนี่ยก็คือ เพราะว่าเขาห่วงเรื่อง service นะฮะ เพราะว่าจริงๆถ้ากั้นเนี่ยมันก็เปิดเบาะได้แต่ว่ามันจะเปิดได้แคบหน่อย ถ้าขนาดนี้เนี่ยมันก็ยังเปิดเบาะได้กว้างขึ้นนะครับเราก็เลย ติดผ้าม่านไป นะครับเพิ่มมีผ้าม่านเข้าไป ส่วนตรงนี้ก็มีลิ้นชักยาวๆแล้วก็มี ของสมนาคุณนะครับ เสื้อพร้อมพวงกุญแจ แล้วก็ลูกค้ายังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย ไม่ได้ฟิกอุปกรณ์อะไรมาตู้เย็นเขาบอกไม่เอาเขาใช้กระติกนะครับแล้วก็พวกส้วมเคลื่อนที่เนี่ยก็คือเขาจะตั้งไว้ข้างนอกอยู่แล้วโดยมีเต็นท์ห้องน้ำตั้งไว้ข้างนอกนะครับ บันไดทางขึ้นนะครับเราไม่ได้สร้างใหม่เพราะว่าผมคิดว่าเขาเป็นสายลุยๆเนี่ย เผื่อเลอะดินเลอะโคลนใช้ของเดิมที่มันเป็นพลาสติก มันจะเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายกว่าแล้วก็จะทนกว่า เดี๋ยวเราก็ทำเผื่อไว้ตู้นี้ตู้ใหญ่นะครับเผื่อใส่ตู้เย็นหรือจะกระติกก็ใส่ห้องนี้ นะครับ ใส่เอนดูโรหมวกกันน็อกครับใส่ช่องนี้เลยนะไม่ต้องมีคานอะไรกั้นเขาจะได้ใส่ได้ง่ายๆแล้วก็พิเศษของคันนี้นะครับ เป็น แอร์เคลื่อนที่นะฮะเมื่อก่อนเราก็ใช้กันจนพอมีเรื่องแอร์บ้านแอร์อะไรมาแอร์เคลื่อนที่มันก็เลยตกยุคไปแต่คันนี้เขาก็ยังใช้อยู่เราก็ หาตำแหน่งวางให้มันลงตัวซ่อนอยู่ในนี้นะครับมองไม่เห็นเลย นะเครื่องอยู่ในนี้ส่วนท่อลมร้อนออกทางไหนนะครับ เราเจาะทะลุมาตรงนี้ แล้วขึ้นมาที่ top โต๊ะนี้นะครับ เราทำปล่องเอาไว้อย่างนี้ เพื่อเปิดหน้าต่าง นะครับ แล้วก็พ่นออกไปได้เลย ส่วน ช่องที่เหลือตรงนี้เรามีแผ่นอะคริลิกปิดให้นะครับเวลาที่เราเปิดอย่างเงี้ย ปิดอีกขั้นหนึ่ง ระบบไฟไม่มีนะครับคันนี้เขาใช้ แบต2ลูกนะครับชาร์จจากไดรถเพิ่มเข้ามา2ลูกเขาก็เลยเป็นห่วงเรื่องแบตก็เลยไม่อยากให้กั้นแผงหลังเพื่อจะได้ service เรื่องแบตได้ง่าย อันนี้ก็เป็นไฟที่มาจากแบตทั้งนั้นเลยตรงนี้มีไฟประดับให้อีกเส้นหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับวินเทจวินเทจ ชั้นลอยๆแล้วก็เพิ่มเป็นระแนงเข้าไป ส่วนแอร์รุ่นนี้มันเป็น มีแผงกดอยู่ข้างบนนะครับเราก็เลยต้องเจาะช่องเอาไว้เพื่อ กดเปิดปิดแอร์ตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวไปเสียบปลั๊กไฟบ้านเราครับปลั๊กทิ้งไว้ตรงนี้ เวลานอนนี่ครับแอร์จะเป่ามาช่องนี้ นะ ปรับนอนหรือจะนอนเลยก็ได้ตรงนี้คนเดียวแอร์เป่าตัวเข้าพอดี ก็ เพิ่มชั้นอย่างคอมพิวเตอร์นี้ทำได้ครับเพราะว่ามันสูงใหญ่ก็เลยทำชั้นให้ ด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเอาไว้โล่งๆนี้ เดี๋ยวให้ลูกค้าเขาไปตกแต่งเอาเองจะติดรูปจะ ยังไงก็ได้ก็แล้วแต่ไอเดียลูกค้าเลยนะครับ หยุดกัน ไฟที่ซ่อนตรงนี้นะครับมันก็มีที่มานะฮะตอนแรกเราทำแค่ชั้นปกตินะฮะไม่ได้มีตัวไม้ระแนงตรงนี้แต่ว่าลูกค้าเขาอยากได้แผงนี้นะครับแต่ทีนี้เราจะตีขึ้นมาเนี่ย ด้านบนเราไม่รู้จะยึดติดกับอะไร นะเพราะว่ามันติดชุดไอ้เครื่องเสียงเขา เราไม่รู้จะยึดติดกับอะไรเราก็เลยต้อง ลากเส้นนี้ขึ้นมา ให้มันมาชนกันนะครับเพื่อจะ รับน้ำหนักกันให้มันเป็นฉากรับน้ำหนักกัน แล้วเราก็เลยได้เป็นร่องระแนงที่จะสามารถซ่อนไฟเข้าไปได้ ก็ลงตัวดีนะครับสำหรับคนที่ใช้แอร์เคลื่อนที่ผมว่าดีไซน์อย่างนี้เนี่ย ไม่ต้องไปลำบากเรื่องเอาท่อออกทางหน้าต่างอะไรอย่างนี้ดูดีนะครับเรียบง่ายดี ก็ประมาณนี้นะครับ การออกแบบก็ไอที่จะต่างๆกันไปบ้างก็จะเป็นพวกบานตู้ต่างๆนะอย่างคันนี้เราก็ เล่นงานหมุดอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ไม้ก็ทำให้มันเป็นดูคลาสสิกคลาสสิกนะฮะเข้ากับชุดนี้ชุดนี้มีบางคนบอกว่าเหมือนหิ้งพระ นะแต่ว่าส่งให้ลูกค้าดูแล้วเขาบอกโอเคเขาชอบ อย่างนี้ นะครับ ส่วนสไตล์เราเป็นแบบนี้จะให้เราไปทำแบบหรูหราลามิเนตอันนั้นทำไม่ได้นะฮะ ถ้าส่วนใหญ่ผมจะถามถ้าลูกค้ามาหาผมว่า ดูงานเจ้าอื่นไว้หรือเปล่าชอบหรือเปล่านะครับถ้าชอบแบบนั้นก็ ไปหาช่างคนนั้นดีกว่านะครับถ้าเรามาหาเราก็จะได้งานประมาณแบบนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องเดินทางไปที่งาน SlowDrive 5 นะครับที่มวกเหล็กนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การออกแบบก็ไอที่จะต่างๆกันไปบ้างก็จะเป็นพวกบานตู้ต่างๆนะอย่างคันนี้เราก็ เล่นงานหมุดอีกทีหนึ่งนะฮะไม้ก็ทำให้มันเป็นดูคลาสสิกคลาสสิกนะฮะเข้ากับชุดนี้ชุดนี้มีบางคนบอกว่าเหมือนหิ้งพระ แต่ว่าส่งให้ลูกค้าดูแล้วเขาบอกโอเคเขาชอบ อย่างนี้ นะครับส่วนสไตล์เราเป็นแบบนี้จะให้เราไปทำแบบหรูหราลามิเนตอันนั้นทำไม่ได้นะ ถ้าส่วนใหญ่ผมจะถามถ้าลูกค้ามาหาผมว่า ดูงานเจ้าอื่นไว้หรือเปล่าชอบหรือเปล่านะครับถ้าชอบแบบนั้นก็ ไปหาช่างคนนั้นดีกว่านะครับถ้าเรามาหาเราก็จะได้งานประมาณแบบนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องเดินทางไปที่งาน SlowDrive 5 นะครับที่มวกเหล็กนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ